ภรรยาผมไม่ใช่ไม่มีรายได้ งานของเธอคืองานของผม งานของผมคืองานของเธอ เราเพียงแต่แบ่งหน้าที่กันทำงาน ผมเพียงแต่เป็นคนไปรับเงินมาในชื่อของผม แต่ผมจะไม่สามารถทำงานนั้นๆเต็มที่ได้เลย ถ้าไม่มีอีกส่วนคอยดูแลที่บ้าน ลูก และชีวิตส่วนพักใจของผมทั้งหมด งานของเธอไม่มีวันหยุด ไม่มีเวลาพักแน่นอน และน่าเบื่อยิ่งกว่างานออฟฟิศ โอกาสเจริญเติบโตในงานนี้คือ เห็นทุกอย่างในบ้านเรียบร้อย เห็นลูกเติบโตแข็งแรง และมีโบนัสคือ ของที่เธออยากได้เพียงแค่นั้น สามีภรรยาคือร่างกายเดียวกัน วิ่งอาจไม่ที่ขาแต่ใจดวงเดียวในร่างกายกลับเต้นแรง กินอาจอิ่มที่ท้อง แต่ใจดวงเดียวในร่างกายกลับมีความสุข ในวันที่ผมหาเงินมาได้ มันจึงเป็นเงินของเรา เพราะงานที่ทำนั้นคืองานของเรา การที่เธอทำอาชีพแม่บ้านไม่ได้หมายความว่าเธออยู่บ้านเฉยๆ แต่มันคืออาชีพที่เธอรับภาระอีกส่วนแทนสามีอยู่ วันนี้ในหัวใจผมมีทีมเวิร์กที่ดีจริงๆ ข้อคิดดีๆจากพี่กอล์ฟ อันฮัมดุลิลละ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคู่ข้ามผ่านอุปสรรคและอยู่ด้วยกันไปนานๆ อามีน